คุณกำลังรับชม bonem The Glitcher สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในเอ่อ build battle นะฮะ โอเคครับ ไปดูกันเลย ยาฮู เฮ้ยเออ เออ เฮ้ย อุ้ยชน เอ้ย คอนเซนล็อบบี้ล็อบบี้ ล็อบบี้ล็อบบี้เปิดห้องใหม่แล้วก็ได้ โอเค วันนี้ก็รอฮะ ไม่ดังจัง เสียงก็ดังไปนิดนึงนะ ซอมบี้พิกแมน โอ้เย่ งานนี้ได้แข่งกันสองคนละ ยาโฮ วันนี้ก็รอสักครู่นะครับผม อืม เออ ก็ channel เพิ่งเปิดนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ยทำไมช้าจัง ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า งั้นเดี๋ยวตัดกันไปเลยดีกว่านะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่กันอีกห้องนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มัน คนไม่เข้า ก็เลยต้องมาย้ายห้อง เยี่ยมไปเลย งั้นก็รอสักครู่นะฮะ นะฮะ โอเค ทำไมคนน้อยจังวะ นี่มันกี่โมงยามแล้ว เล่นเกมกันหน่อยสิ โธ่ เอามาละ อะไร ใครพิมพ์ อะไร เอาไว้สร้างอะไร ให้สร้างพริกครับผม ดิปเปอร์ หมูใช่ มาสร้างหมู เออเออสิบคนแล้ว สิบปีครับผม โอเคฮะ เรามาดูฝีมืออันย่ำแย่ของผมกัน เยี่ยม เอาไปดิเอาไปดิ พิกเกอร์ เกรยู เอาหมูแบบน่ารักน่ารักดีกว่า อืมฮึ เอ่อ ชึบชึบ ตึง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 อุ้ยอุ้ย โอ้ย เมาส์ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือ หัวตันมากๆไม่มีไอเดียเลยเลย เอ่อ อะไรดีวะ อืม เดี๋ยวกัน มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ เวลามันเยอะครับไม่เป็นไร เรา ผิดและแก้ได้ โอเค เริ่มมาเยอะแล้ว ปุ่มปุ่มเอาปุ่มสีดำ หมู เออ ยังไงถึงจะเป็นหมู อย่างนี้หรอ ของนี้มันต้องลองไปเรื่อยๆฮะ มันทีเดียวเสร็จไม่ได้ เออไม่ใช่ละ อ่า เริ่มจะไม่ใช่หมูละ แล้วมันยากเงี้ย หมูมันน่ายังไงอะ อืม ถ้าเป็นอย่างนี้ เออ น่ารัก น่ารัก ชึบ โอเค แล้วก็ ไม่มีบล็อกแบบ สองจุดเลยอะ <coughs> เวลาเหลือสอง ไม่มีเลย ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ น่ารักละ อ่ะ แล้วก็เขียนกำกับเขาไว้หน่อย P I G G เป็นไงวะ G ชึบ โอเค พริก มันคือพริก เดี๋ยวเก็บปุ่มก่อน อ่า จะได้คะแนนไหมเนี่ย ใส่ตัวแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เวลาเริ่มไม่น้อยแล้วเนี่ย เวลาเริ่มไม่น้อยแล้ว ทำไหมเนี่ย เฮ้ย เวลาไม่ค่อยท่า อีกนิดเดียว โอเค เรียบร้อย แล้วเรามาดูคะแนนกันครับผม ตื่นเต้น โอ้โห เออ ใช่หมูสีชมพูลืมไปเลย เราทำสีส้มทำไมเนี่ย อีพิกไปแล้วกัน อะไรเนี่ย เป็ดเหรอ อ๋อ เจนเนอรี่ไปเลย ขอเหยียบหัวหน่อย ง่า เฮ้ย โอ้โห นี่สวย ไม่ใช่เลย <laughs> ตา โอ้แมน ตะวันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่แหละ ที่สุดแล้ว สวยมากๆ โอ้ legendary เป็นแถวทีเดียว อ่า พริกไงล่ะ ชื่นชมพริกอย่างเดียวเลย ผมไม่ชื่นชมหมูเลย อือฮะ เออเออเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันฟังโจทย์แล้วป่ะเนี่ย ขอขี่เรือหน่อย ถ้าโหวตอะไรเนี่ย คูดไปก็พอ โอ้ มาแนวเดียวกัน ยาหูเอ้ย ใช้แบนเนอร์ เจ๋งอ่ะ โอ้ โอ้ย สวยสวยสวย ไงล่ะ <laughs> แชน โอ้โห กดไปก่อน วิโอ้โหย อือหือ ฟังธีมเขาไหมเนี่ย เอาโอเคแล้วกัน ได้อ่านธีมเขาไหมเนี่ย เอ่อ อะไรเนี่ย มองไม่ออก มองไม่ออกอ่ะ นี่หรอ โอเคแล้วกัน มองไม่ออกอ่ะ โอ้ ที่เจ็ด โอ้โห ปัดโถเอ้ย อุตส่าห์ทำซะ ไม่เป็นไรฮะ ล้มแล้วลุกใหม่ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บายบาย